สวัสดีครับพวกผมเรียนมานะฮะวันนี้กับเกม Europa Universalis สี่ ครับในการเล่นเป็นเขมรนะฮะ เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปสั้นๆละกันนะสรุปว่าเล่นเป็นเขมรเนี่ยมัน โหดยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ภารกิจก็เคลียร์ไปเกือบหมดแล้วฮะเหลือแค่ภารกิจสุดท้ายนั่นก็คือการ อ่าเอาชนะหมิงเอาชนะจีนครับ ไปเป็นจักรพรรดิจีนหรือไม่ก็ ล้มตำแหน่งจักรพรรดิให้ได้นะ โอเคเดี๋ยวยกทัพไปทางจีนก่อนครับ ตอนนี้ตำแหน่งจักรพรรดิเนี่ยไปอยู่ที่พวกมองโกโอยรัสนะครับ แต่ก็เหลือพื้นที่ไม่มากละ เดี๋ยวเราไป ล้มตำแหน่งจักรพรรดิดีกว่า แต่ว่าถ้าเข้าตีนะฮะ เข้าตีโดยใช้เหตุผล take the mandate เนี่ย มัน ต้องเป็นจักรพรรดิเองหรือเปล่าอ่ะ ไม่ค่อยอยากเป็นเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เราก็ครอบครองดินแดน ใน Southeast Asia ไปได้เกือบหมดแล้วนะฮะ เหลือแค่ไม่กี่เมืองละ นี่ตรงนี้ที่ดอนี่ก็สำรวจดินแดนเองด้วยนะฮะ ฝั่งนี้สเปนเข้ามาแล้วด้วย ฝรั่งเศสโปรตุเกสนะครับ เราต้องรีบยึด ออสเตรเลียให้ได้ทั้งหมดก่อนครับ มีมัชปาหิตเข้ามาสำรวจให้ด้วย มัชปาหิตนี่เป็นเมืองขึ้นนะครับ โมนูเมนต์ในลาซาให้เสร็จไปด้วยขั้นสองครับ Missionary Strength เพิ่มมาอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะได้ไล่เปลี่ยนศาสนาให้หมดครับ ถ้าเล่นมี ดี แอล ซี ช่วยก็ มันจะได้โมนูเมนต์มานะฮะตรงนี้นี่ทำให้ศาสนาพุทธเข้มแข็งขึ้นมากเลยครับ โอเคไปเข้าที่โอยรัสนะ Take the Mandate of Heaven เรียก เดลีมาด้วย แล้วก็มาตีฝั่งพวกนีเจนแมนจูพวกนี้ก่อนนะฮะ กองทัพโอยรัสก็มีไม่มากละ ไปรวมไอ้กองนี้ไปด้วย เอาละทัพนี้ไม่ไปละเนี่ย ไปครับไปตีพันธมิตรฝั่งตะวันออกก่อนนะ เดี๋ยวจะได้มาสรุปกันว่าเล่นเป็นเขมรมัน โหดยังไงหลังจากที่เคลียร์ภารกิจหมดแล้วฮะ เพราะว่าความโหดของเขมรเนี่ย ตรงภารกิจนี้ก็ใช้ได้อยู่แล้วนะฮะแต่มันก็จะมีในส่วนของ รางวัลภารกิจที่ดีมากเลยด้วย โหดได้ทายาทมาแต่ค่า skill เหมือนจะเอ้ยไม่ใช่ ค่า skill โอเคแต่ว่าอายุเยอะกว่าครับ น่าจะเป็นพี่น้องกันนะ แล้วก็ไปทัพที่สามครับ โอ้เจ้าชายเรากากมาก ทัพที่สามบุกขึ้นเหนือนะฮะแล้วก็ค่อยเลี้ยวไปทางฝั่งตะวันตก เดี๋ยวเก็บเงินอีกให้ได้ ห้าพัน นะครับ สร้างบุโรพุทโธ เอากบฏในบอร์เนียวด้วยแต่ก็ไม่มีปัญหากองทัพประจำการอยู่แล้ว ตอนนี้ซุนหยางแตก ตรงนี้สอง สองอาณาจักรนะฮะ ต้องตีให้แตกให้หมด ตรงนี้หมิงประเทศสราชนะครับ มีขนาดใหญ่มากๆเลยด้วย เป็นประเทศสราชที่มีค่า development รวม ตั้งพันกว่าเลยนะ นี่หลุด <laughs> แยกตัวออกไปนี่ก็คือตั้งเป็นจักรวรรดิได้เลยครับ นี่เอาไปใช้หนี้ให้หมี แต่ไปใช้หนี้ให้หมิงจะได้ เงินหายไปเป็นพันเลยครับ ค่า Absolutism แปดสิบ กว่านะฮะ ค่อนข้างจะสูงครับ ส่วน culture นี่อาจจะไม่ต้อง accept ก็ได้นะฮะ ไม่ต้องโปรโมทมากก็ได้ มาสร้างบูรุพุทโธเป็นขั้นสามนะครับ มันช่วยลด culture conversion cost ไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ แล้วก็จะได้ มาจากนโยบายด้วยนะฮะ ตรงนี้ influence idea ผสมกับ religious idea ครับ ช่วยลด culture conversion cost อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่พวกนี้ปล้นปล้นเอาเงินมาก่อนนะครับ กองเรือหมิงก็ค่อนข้างจะโตขึ้นแล้วด้วย มี ห้าสิบห้า ลำนะกองทัพก็เกินแสนแล้วด้วยนะ ตอนนี้มาดูไรก็เป็นประเทศราชครับ ตรงเบงกอลนี่ก็เพิ่งเพิ่งผนวกเข้ามานะ ได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยด้วย อ่าได้เงินมาเก้าร้อย ต้องการอีก หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ เราแค่ลบล้างตำแหน่งจักรพรรดิ โดยไม่ต้องขึ้นเป็นจักรพรรดิได้ไหมเนี่ย เร่งเวลาไปเลยฮะ ปล่อย เจี้ยนโจในเผ่านีเจนไปก่อนเลยครับ เอาเงินมาเยอะๆ อ่าใกล้จะได้ ห้าพัน ละ แล้วฝั่งนู้นตรงไห่ โอ้โหทำไมได้เงินน้อยจังเนี่ย ต้องรอมันยอมแพ้ก่อนครับจะได้เงินเยอะขึ้น แล้วฝั่งนี้ไปตีพวกมองโกต่อ มาสร้างบุรพโทขั้นที่สามนะครับ ตรงนี้กดสร้างไปก่อน ถ้าเกิดเราใช้ manpower boost นะฮะ มันก็ใช้ประมาณหนึ่งแสนอีไม่ใช่ดิแสนกว่าเลยครับ มันอุ้ยเกือบหมดเลยนะ ทีนี้การอ่ะ คอสในการเปลี่ยน culture ครับ ถ้าเปลี่ยนชาวจามนี่ก็จะใช้น้อยมาก ไอ้ตัวนี้เป็นเขมรอยู่แล้วนี่หว่า เราก็ใช้การเปลี่ยน culture เลยนะ แทนการ accept culture ถ้าเมืองใหญ่ก็อาจจะใช้เยอะขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังน้อยอยู่ดีครับ เปลี่ยนชาวจามทั้งหมดให้เป็นชาวเขมรก็ยังใช้ไม่เยอะครับ ถ้ามีชนชาติเดียวเนี่ย การปกครองก็จะง่ายขึ้นมากครับ โอเค ฝั่งนี้จบไปก่อน ไม่ต้องทำอะไรฮะ รอบนี้เราต้องการจะจบภารกิจนะครับ นี่ war score ทำไมน้อยจังล่ะเนี่ย จะจบตอนนี้ได้หรือเปล่า Claim Mandate of Heaven อ่ะงั้นจบเลยดีกว่าฮะ เราคือดินแดนให้หมิงไปได้หรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีหมิงไม่มีเคลมแล้วนะฮะ หมิงไม่มีเคลมดินแดนในเขตของโอรัสละ โอเค งั้นจบเลยดีกว่าครับ เราก็จะกลายไปเป็นจักรพรรดิหมิง ภารกิจ Take the Mandate สำเร็จนะฮะได้ทุก ทุกด้านมาหนึ่งร้อย ตอนนี้เราก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับค่า Mandate อีกหรือเปล่าเนี่ย เหมือนกับตอนเล่นหมิงนะฮะมันต้องไม่ต่ำกว่าห้าสิบ จริงๆก็ไปตีมันให้แพ้ไปเลยดีกว่าก็ได้ฮะ ไม่ต้องไปยึดตำแหน่งจักรพรรดินะครับ ถ้าไปเป็นจักรพรรดิก็ต้องปฏิรูปพวกนี้อีกนะนี่มันจะมีเอฟเฟกต์ Emperor of China in name โอเคแต่ว่าจะเล่นแค่นี้แหละนะสำหรับการเล่นเป็นเขมร พอเคลียร์ภารกิจเมื่อกี้ พอเราเคลียร์ภารกิจ มันก็หมดแล้วนะ buff ที่ได้จากภารกิจ อ่ะทีนี้ก็มาดูกันนะครับการ เล่นเป็นเขมรมันจะได้อะไรบ้าง อันนี้ Monastic Education มันเป็น buff ที่ให้กับประเทศแถวนี้อยู่แล้วนะมี อ่าไม่มีวันหมดอายุนะครับ ส่วนอันนี้ฮะ Subjugation of Ayutthaya ครับ พอเราทำภารกิจ ภารกิจ ภารกิจไหนละ Subjugate Ayutthaya นะครับ มันก็จะได้รางวัลภารกิจอันนี้มานะ Liberty Desire from Subject Development ลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ไม่มีวันสิ้นสุดเลยนะฮะ มันก็ดีพอๆกับมีไอเดียเพิ่มมาหนึ่งไอเดียเลยนะฮะ ค่า Liberty Desire กับนี่ประเทศราชครับ Liberty Desire from Development เนี่ยของหมิงซึ่งมีค่า Development สูงมากนะครับพันกว่า มันบวกจากตรงนี้มาเยอะสุดเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้ไอเดียไอ้ได้รางวัลภารกิจตรงนี้มาก็ช่วยให้เราคุม ประเทศราชได้ดีขึ้นมากเลยนะฮะ แล้วก็มาอีกตัวหนึ่งนี่ Enforce อันนี้น่าจะไม่ใช่ภารกิจนะ น่าจะเป็นอ่า decision ตามปกตินะครับ เพิ่ม Missionary Strength สองเปอร์เซ็นต์ ส่วนอันนี้นะฮะ Legacy of the Burma Campaign ครับ อันนี้ก็เพิ่ม Yearly Army Tradition ครับ Army Tradition ช่วยมันเพิ่มได้สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ อาจจะไม่ลดลงต่ำเกินไปครับ ตรงนี้ได้มาจากภารกิจ ภารกิจ Invade Burma นะครับ ยิ่งเราทำภารกิจ ที่ได้รางวัลภารกิจ ซึ่งมันไม่หมดอายุเนี่ยเร็วๆนะครับ ก็จะกลายเป็นประเทศที่โหดขึ้นมามากเลยฮะ แล้วก็ City of the Temple ด้วยครับ บัฟนี้ช่วยลดค่าก่อสร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มาจากภารกิจ ภารกิจ City of Temple นะครับ สร้างนครวัดให้เป็นขั้นที่สาม นี่ถ้ารวยเร็วก็สร้างได้เร็วนะครับ แล้วก็ตัวต่อไป อันนี้ก็ Overseas Adventure นะครับ มันนี้ก็ไม่ไม่มีวันหมดอายุด้วยเหมือนกันนะฮะ Yearly Navy Tradition นะครับ Navy Tradition ก็เหมือนคล้ายๆกับ Army Tradition นะครับ มันช่วยเพิ่ม buff ให้กับพวกกองเรือนะฮะ นี่ขนาดตอนนี้ สี่สิบเก้า มันก็ยังมีอัตราที่เพิ่มขึ้นอยู่นะครับ แสดงว่ามันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า ห้าสิบ แน่นอนนะฮะ กองเรือของเขมรก็จะค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวครับ แม้ว่าเราจะไม่ได้อัพไอเดียเกี่ยวกับกองเรือเท่าไหร่นะฮะ มีแค่ Quality Idea ครับ แล้วก็มีอีกหรือเปล่า อ่ะน่าจะหมดแล้วนะฮะ เคลียร์ภารกิจทั้งหมดเราก็จะได้ buff ที่มันติดตัวตลอดนะครับ ทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยนะฮะ พอๆกับ <laughs> เหมือนกับว่าเขมรเนี่ยมีไอเดียเพิ่มอีก สี่ ตัวเลยนะ National Idea เนี่ย แล้วก็ National Idea ด้วยตัว National Idea เดิมเนี่ยก็ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วฮะ เพิ่ม Moral of Army สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่พระโคพระแก้ว อันนี้ก็ Improve Relation สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Tolerance of the True Faith ครับ การปกครองศาสนาเดียวกันก็ดีขึ้นด้วย อันที่สามนี่ก็ Yearly Navy Tradition นะฮะ เท่ากับว่าตรงนี้บวกมาเพิ่ม อ่ะสองหน่วยต่อปีเลยฮะ บวกจากตรงนี้ หนึ่งหน่วยด้วยนะฮะ แล้วก็อันที่สี่นี่ Trade Efficiency ไม่ค่อยมีภารกิจเกี่ยวกับการค้าเท่าไหร่ฮะ ส่วนอันที่ห้านี้ทหารรับจ้างจากยุโรปนะค่า Discipline มีไอเดียช่วยอ่า support เรื่องการทหาร สาม ตัวครับ แล้วก็ Yearly Prestige ด้วยค่าเกียรตินี่ก็ไม่ต้องน่าไม่ต้องห่วงเท่าไหร่ครับ แล้วก็สุดท้ายนี่ก็เสริมกองเรืออีกนะฮะ รวมทั้งหมดที่เสริมการทหารนี่ก็มีตั้ง สาม ตัวเลยครับ แล้วก็หลังจากปลดล็อก National Idea ทั้ง เจ็ด ตัวก็จะได้ Khmer Tradition ด้วยฮะตรงนี้อ่าแอป Khmer Tradition นี่ได้ตั้งแต่เริ่มเกมนะฮะสองตัวครับ ภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่าจ้างที่ปรึกษาลดลงลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยฮะ หลังจากปลดล็อกทั้ง เจ็ด ตัวก็จะได้ Ambition เพิ่ม Manpower อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็โดยรวมนะฮะ ถ้าอาจตรงไอเดียของไอ้เขมรเนี่ย อาจจะไม่ได้โหดมากเท่าไหร่ครับ ถ้าเทียบกับอยุธยานะฮะ แต่พอเราเคลียร์ภารกิจเนี่ย รางวัลภารกิจซึ่งอยู่ติดตัวนะครับ หนึ่ง หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวนะฮะ นี่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ตัวนี้ก็จะอยู่กับเราไปจนสุดจนจบเกมครับ เหมือนเป็นไอเดียเพิ่มมาอีกสี่ตัวเลยนะ ซึ่งก็ดีมากเลยครับ และนั้นยังมีอะไรอีกหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของอ่าวันนี้เปลี่ยนสลานะฮะ โอเค งั้นก็ประมาณนี้นะครับ กับความโหดของเขมรนะครับ ถ้าเกิดเราเล่นแล้วก็เคลียร์ภารกิจได้ไวๆเนี่ย ก็จะกลายเป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งโหดมากเลยครับ โอเคนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย